ดีค่ะ เป็นยังไงคะฮานอยจ้า สวัสดี สวัสดี ฮานอยเฮาเขาได้พี่น้อง เขา VIP เขาปกติ เขาปกติ94ตัวพี่น้อง นี่ งวดก่อน วันที่เท่าไหร่ วันที่23เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ VIP นี่เด้พี่น้อง เมื่อวันที่24เด้อพี่น้องเด้อ24มันเข่า VIP เด่นให้0เด่นให้0วันที่24เด้อพี่น้องเด้อ ที่24เด่นให้0มันก็มา05มันก็มาเข้า0 0ล่าง ของ VIP 05 05 00เด่น0ตัวเดียว ต่อมาวันที่24แล้วก็วันที่25เด้อพี่น้อง25เด่น4มันก็มา94เข้าตัววงให้พร้อมแล้วพี่น้องอันนี้ก็ตัววงเด้อพี่น้องเด้อ ตัววงให้ด้วยนะตัวนี้ก็ตัววงให้ด้วยเด้อวง4ตัว ตัวนี้ก็6ตัวมันเป็นสูตรเดียวกันเด้อพี่น้องมันก็เลยได้ทอกันเนาะ94นี่เด้94บางเทื่อมันก็มาบ่ครบ3ตัวมันก็มา2ตัวอยู่ดีล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้หันเฮาเล่น3น้อยมันหลายเนาะผู้สำหรับทุนหน่อยเฮาก็ใส่จักเอาที่อันที่วงนี่ก็ได้พี่น้อง เอาตั้งแต่อันวงมันก็บ่พลาดนี่ล่ะเห็นเด้วงให้4อันมันก็เข้า05ตัวนี้วงให้4ตัวมันก็เข้า494นะพี่น้อง อันนี้เข้าตรงๆนะอันนี้ก็เข้าตรงๆบางงวดมันก็ต้องกลับด้วยนะพี่น้องเด้อ กลับด้วยแล้วก็3น้อยเด้อ เพราะว่ามันเรียกมันก็ไม่หลายตัวเนาะเราเอาตั้งแต่ตัววงเนี่ยตัวที่เน้นนั่นแหละเขาเรียกตัวเน้น วงกลมก็คือเน้นถ้าตัวไหนออกแล้วก็คือเราเน้นระบายสีให้จะได้รู้ว่ามันมาตัวนี้ถ้าเราจะทาหมดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันมาตัวไหนเนาะ แล้วทีนี้วันนี้จะพี่น้องมื้อนี้3น้อยเหมือนเดิมเด้อ3น้อยมัดรวมเด้อ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนจ้า คำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวยนะคะเป็นเพียงแนวทาง ลงให้เพื่อเป็นแนวทางหวยรัฐบาล เท่านั้นไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดจ้าไม่ได้ยุยงส่งเสริมการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเด้อ ฟังคำเตือนทางช่อง ขอเวลา8 นาทีได้พี่น้องเด้อ ขอเวลา8 นาที โอ้ย พี่น้องเบิ่งว่ามันมาทางใดเคยมาทางใดพี่น้องก็เน้นทางนั้นนะพี่น้องเด้อ มันบ่แน่นอนดอกเลขก็ได้ มันมาสองเที่ยวแล้วพี่น้อง05 05 00 05มาเด่น0เด่น4 94ก็วงให้ติด4พี่น้องวงให้ติด4วงให้ติด4เด้อติด4นี่ให้เบิ่งย้อนหลังพี่น้องคือว่ามันเข่ามันมาสูตรนี่สูตรเก่าสูตรมาครบ3ตัวเด้94เด้ มันได้แต้มให้เนาะเมื่อวันที่25ว่านนี่แหละพี่น้อง94แล้วตัวนี้ก็คือ05 05 05เด้อ มันมาครบเด้อพี่น้อง มันมาครบแล้วมันก็เด่นแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เด่นแม่นแม่นตัวนี้ก็เด่นแม่นแม่นแล้วเบิ่งงวดนี่พี่น้องมันสิแม่นบ่มันสิเข้าน้อยใดเด้อ นี่แหละ เบิ่งว่ามันสิเข้าน้อยใด มันมาครบนี่เด้พี่น้องมี5มี6มี9มี0มี1มันเด้เฮาก็มาจับ คู่วิ่นกันนี่พี่น้องมันจะได้5ตัว5ตัวเด่นมันจะได้อยู่10คู่ นี่5 9 6 5 9 5 6 0 5 6 1 5 9 0 5 9 1 5 0 1 5 0 1 590ก็ใส่ละ590 501เดี๋ยว501ก็มาแล้วบัดนี้ก็690 691 601แล้วก็901ครบแล้วเด้อพี่น้องเด้อครบออกมาค่ะมันได้10ชุดก็คือครบแล้วเราก็มาเช็คเบิ่งว่าเราเขียนซ้ำกันบ่ซื่อๆดอก บาทนี้เราก็มาทางนี้56 59 50 51 69 60 61 90 91 01เรามาวิ่นกันจังซี่ล่ะพี่น้อง มันก็เข้ามา2งวดอะเด้อค่ะ ลองเบิ่งงวดนี้มันสิเป็นจังใด สูตรมาครบ นี่แหละพี่น้องมาครบมาครบเด้อ เข้าตัวใดค่อยสีวงให้เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เอาไปแบบนี้ก่อน สูตรมาครบ สามตัวโต๊ด ส่วนมากเขาก็บ่ได้ปักหลักได้พี่น้องมาโต๊ดเอาแต่ตัวนี้เน้นไปเฮ็ด หกประตูก็ได้ตัวพี่น้องนี่มันก็ลดลงมา ประหยัดกว่าสามชุด หนึ่งสองสามได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ให้เป็นหกขาเนาะ อันนี้ก็หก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 หกหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหก36ชุดเอง สามน้อยเด้36ชุดก็บ่ขาดทุนพี่น้องเลขสามตัวเนาะ อันนี้เขาก็เอาแต่ตัววงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เน้นตัววงให้มันเข้ากับเด่นเขาเสี่ยงไปเลยเพราะว่าเด่นมันมาสองงวดเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าแม่นอยู่นะ ลองดูจ้าลองดู หวยเป็นเพียงแนวทางค่ะฮานอยฮานอยวันที่26เด้อเมื่อแลงเมื่อแลง เมื่อแลงก็คือตอนเย็นนี่แหละพี่น้อง แคปหน้าจอจ้าแคปหน้าจอ โอ้ยฮานอยมัดรวมโอ้ยเห็นบ่ลืมเขียนเห็นบ่ ฮานอยมัดรวม ฮานอย มัดรวม สามน้อยแล้วพี่น้อง สามน้อย พิเศษ ปก VIP สามน้อยเด้อ เบิ่งว่ามันสิออกตัวใดเราค่อยมาลงหม่องนี้บัดนี้ ออกตัวไหนเราก็มาลงตรงนี้แหละพี่น้อง เข้าใจอยู่ดอกเนาะคำว่าพี่เนาะพี่เกษตรนั่นแหละ พี่ก็คือพิเศษ ปกก็คือปกติเอา ระดับย่อไว้พี่น้องระดับย่อเอา แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆฮานอยลงทุกมื้อค่ะฮานอยน่ะ แต่ว่าลาวนี่เว้นมื้อลงค่ะพี่น้องยังมีเวลาให้เฮามาคิดน้อยทุกมื้อให้ได้อยู่ค่ะหวยไทยนี่ก็แฮงมีหลายหวยไทยอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ